ที่มีเส้นตัดที่เนินศุกร์เยอะๆบ่งบอกว่าคุณเป็นคนหงุดหงิดง่ายครับ จริงไหม อารมณ์เราอะตัวเราก็ไม่รู้เราเป็นอะไรเหมือนกัน ตื่นเช้ามาเนี่ย รู้สึกว่ามันขวางหูขวางตาไปทุกเรื่องอะ นึกออกไหมใจมันร้อนรุ่ม ถ้าเส้นตัดที่เนินศุกร์เนี่ยนะอยู่บ้านก็เครียด นะ เฮ้ยออกไปเดินเล่นดีกว่าออกไปเดินเล่นรถติดเครียดอีกคือคนที่มีเส้นตัดเยอะๆพวกนี้คุณต้องจะทำใจร่มๆเข้าไว้ นะครับเพราะอะไรครับอารมณ์คุณจะเหวี่ยงวีนง่ายมาก นะครับคุณจะแบบว่าเผลอบ่นออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวไม่รู้แหละคุณอาจจะเป็นคนขี้บ่นหรือไม่ขี้บ่นก็ได้นะครับคุณอาจจะเป็นคนเฉยๆก็ได้นะครับ แต่คุณต้องยอมรับความจริงว่าคุณจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายจริงๆนะครับโดยเฉพาะกับเรื่อง ที่ไม่ค่อยเป็นเรื่องหรอก จริงไหม บางทีไอ้ที่เราหงุดหงิดเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะที่มีเส้นตัดที่เนินศุกร์เยอะเนี่ยนะบอกได้เลยนะครับเครียดง่ายเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมากแล้วเราจะมีอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะครับหงุดหงิดพูดไม่เข้าหูปี๊ดเลย